สวัสดีครับ FC อาจารย์น็อตนครพนมสู่ผู้สู่คนนะครับผม อ่ะ มื้อนี้อยู่กับพิณตัวนี้ครับ พิณโปร่งไฟฟ้าไม้ประดู่แดงนะครับ ระบบภาคไฟฟ้าเป็น EQ นะครับ ลายอย่างงามครับผม นี่ครับ อย่างสวยครับ 3,590 บาท ตัวนี้ขายดีมากแล้วก็คุ้มมาก ดูงานเฟดครับ เบิ่งงานเฟดครับ ผมอธิบายหลายคลิปแล้วเนาะ เป็นเฟดโค้ง เฟดจัมโบ้สแตนเลสอย่างดีนะครับ มีฟิงเกอร์บอร์ดเป็นไม้แต้ดำ แล้วก็อินเลย์สีขาวนะครับ มีเหล็กดัดคอ มีหัวนาค ไม้โมกให้ อย่างสวยครับ ประดู่ทั้งตัวนะครับ ยกเว้นหัวนะครับผม เสียงก็ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ตัวนี้คุ้มมากครับ ถ้าซื้อไปครับผม คุ้มอีหลีครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาบ่แพง จับต้องได้ครับ อ่ะ ฟังเสียงครับผม บ่มีสายสะพาย เอาลายหยัง เสียงใสๆ พี่น้อง เสียงใสครับ 3,590 บาท ผมว่ามันคุ้มสุดๆ เลยครับ คุ้มมาก แล้วก็พิณไม้ประดู่แดงนี่หายากนะครับ มันมีแต่ไม้ประดู่ขาวนะครับ ประดู่แดงนี่หายากมาก หายากอีหลีนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ผู้ใดสนใจก็ทักทายมานะครับผมเนาะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ สามารถมาเอาได้เลยนะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นคู่แฝดกับตัวนี้นะครับ อ่ะ เอาให้เบิ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เหลือตัวนี้ครับ นะครับ มีหนึ่งตัวนะครับ สนใจก็ทักทายมาครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ